ใช่
ลองลองเปลี่ยนดูบ้างไหม
เปลี่ยนอะไรอ่ะ ไม่ไม่ชอบชอบ เดิมเดิม เอาจริงๆเป็นเอาจริงๆเป็นคนบอนก็กิน
มีใส่นาฬิกาไหม
ไม่มีคนถาม
ใส่นาฬิกาไหมแบบ
ไม่มีคนถาม
มันเป็นของที่ข้อยชื่นชอบ เขาไม่ใส่ผมก็เลยเอามาใส่มันเป็นของเขา
เรื่องของหนูนะเรือนเนี้ย แต่มันหนูมันมันข้อมือมันใหญ่หนูต้องไปซื้ออันเล็กๆได้ยินไหมมันต้องมีเรือนเล็ก
เออ เอาวันนี้ให้มันผ่านไปก่อน กินอย่างเจ้าของบ่มากกว่านี่ไงสลัดพวกนี้พวกนี้
ๆมีสลัดปลาสลัด
สเต็กกับนี้มันเด็ก
สเต็กมีอยู่เต็ บ่มีดอก ฟูจิเอ้ยจะมีสเต็ก
เนื้อย่างซีอิ๊ว ปลาหมึกย่างซีอิ๊วปลาซาบะ แล้วเราก็สั่งข้าว
อยากกินแซลมอนหนูอะไม่กินของดิบ แต่คือประเภทแบบแต่กี้ชอบกินแซลมอนแซลมอนสุก
ทำผมแบบนี้หล่อเข้มเลยนะบอสอันนี้ไม่ได้ทำเลยนี่เป็นผมธรรมชาติดิ
ไปตัดมา
ผมธรรมชาติแบบบ่ได้เฮ็ดผมเลย แต่ถ้าบ่ได้อยู่ทรงนี้หมายถึงว่าคือทำผม อันนี้ก็คือแบบพอผมเปียกใช่ไหมเราก็หวีหวีแล้วทีนี้ก็ฉีดสเปรย์มันก็จะได้มาแบบ
อืม
สั่งอาหารหน่อยครับ
ลองกินอันนี้ดีกว่า
เอาซาบะไหมเขาเขาซาบะนะซาบะย่างซีอิ๊วแล้วก็ ปลาหมึกย่างซีอิ๊วครับ
เอาชุดหมู ผัดซอส
ผัดซอสอีกหนึ่งนะคะหนึ่งเซตนะคะ
ข้าว
อันนี้รสรสชาติมันจะเป็นยังไง
มันจะออกแบบ
<laughs> บอกมาถึงลองกินเมืองเพิ่นว่าโอเคค่ะ
ใช่ใช่
เอาไข่กุ้งครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็หน้าปูอัดครับ
ตัวนี้นะคะแล้วก็หน้าปูอัด
หน้าปูอัด แล้วก็หน้ากุ้งครับ
อาร์ตก็สั่งอะไร
ตัวนี้ใส่วาซาบิมาเลยหรือว่าแยก
แยกค่ะ
แยกครับผม
ได้
แล้วก็กุ้งเทมปุระ มา
กุ้งล้วนหรือว่าจานเดี่ยวเป็นเซต
พร้อม เป็นเป็น
มันจะมีเป็นเซตด้วยอันนี้จะเป็นกุ้งล้วนหรือว่าพิเศษตัวนี้จะเป็นจานเดี่ยว
เจ้งสั่ง
เอา
แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นเซตค่ะจะเป็นตัวนี้กุ้งล้วนเป็นเซตแล้วก็เป็นรวม
เจ้งสั่งไอ้ไอ้นี่เออ
เอา เราเราสั่งจานเดียวแล้วสั่งข้าวแล้วน้ำซุปมาได้ไหมครับ
ได้ค่ะแต่แบบนี้จะโอเคกว่า
คุ้มกว่าใช่ไหมครับถ้างั้นเอาเซตหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
มันก็มีข้าว อันเดียว
ข้าวมีชีสอะไรแล้วก็
แสดงว่าก็มีข้าวอันเดียวรับเพิ่มอีก
อีกหนึ่งที่นะคะ
หนึ่งที่ครับ
ได้ค่ะ
ฮะ เขาสั่งข้าวแล้วนะ
เอาเหรอโอโอเค
เพราะว่าอยู่นี่มีหนึ่งสองสาม ถ้าจะรวมนี้ก็จะเป็นสี่เซต
อันนี้มัน เขาสั่งเซตนี้ไปแล้วมันมีข้าวอยู่แล้ว
อ๋อโอเคไม่ถ้างั้นไม่เอาครับก็ก็เอาเฉพาะเซตเทมปุระพร้อมข้าว
ได้
เซตเดียว ไอปลาหมึกแล้วก็ ไอเนี่ยเป็น